กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทุกท่านเนาะ
มามาเขามาทำแหลเขามา
พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่น้องเดือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ใครหิวอ่ะลุย ไปพักทางน้ำมีได้พัก
มื้อนี้ก็มาฉลองกินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นเมนูหมูกระทะเนาะ
ส่วนมากเขาสิใช้แต่ข้าว
ของแม่น้ำมนต์พ่อน้ำมนต์เพิ่นจัดพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเพิ่นแล้วข้าวแล้วน้ำพี่น้องเอ้ย
ได้ได้อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
เพิ่นก็ได้ร้อยกว่ากระสอบพี่น้อง
ฮะ
เพิ่นก็มานพี่น้องเอ้ยปีนี้ก็ได้
ไก่บักน้อย
เพิ่นก็เลยจัดหมูกระทะพี่น้องเอ้ย โอ้ยน้องด้า น้องด้าน้องเดือนสบายดีป่ะลุงดูลูกหล่ะ
อัน
สบายดีป่ะลุงดู
อันนี้แกบไปแล้วผูหมู
แก็บแก็บ
นั่น บ่มีเนาะ อันนี้แกะแกะ
เต็ม
แล้ววะ
เออ
บ่
เก่งหลาย
มีบ่มียอมเขายอม
ติดผ่าน
สบายดีพี่น้องสบายดี
เนื้อ ผ่านดิ
หาสุดพี่น้องเอ้ย
เขามาลุงเขามา เขามาทำแหละแหละ
ตอนนี้ก็กำลัง
จานบวก
น้องเดือนเอาลุยหม้อกระทะเลยพี่น้อง ตอนนี้
ยักษ์หวยหวยถือแก้วบ่ล่างล่างบ่หรอ
พี่น้อง
บ้าน
เต็มหม้ออัญญะพี่น้องเอ้ย
ไปทางยายกับร้าน
จะได้ก็ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง
อย่าพามาใกล้ลูก เอาเด้อบวกเข้ามามาบวกให้เอง
ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอบพระคุณล่วงหน้าหลายๆพี่น้องเอ้ย
แต่จานบ่ที่อันนั้นบ่ถนัดได้เองถ้าบ่บวก
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา
ไปเสียวน้ำจิ้มได้กระตัก
แล้วเวียกแล้วนั่นแล้วก็
เขามาไม่เพาะ
มีกินกันเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
หมูกระทะบ
ท่านอาจารย์
่
คนมาซอยอยู่เด้อ
พี่น้องเอ้ย
นี่นั่นบ่ โอ้ยผักลงตำลังแม่น้องเดือนเฮ็ด
ตอกแค้นพี่น้องเอ้ยมียังตอกแค้นญาติพี่น้องมาซอย
อืม
ลงมือก่อนจะอิ่มก่อน
กันสิคายข่าวแบกขึ้นสิบอกจุ๊บกันดอกพี่น้องเอ้ยหลายคน
พี่น้องเอ้ย
บ่จุบกับบ่ว่าก
หาโตนั่งงับแล้วเด้อ
ันคันว่าสิขายอะไร
บ่เฮ้ย
ได้เบอร์คนซื้อแล้วบ่
โอ้ยเอาไปปีหน้าไปฮื้อซะซะเลย
พอลิ้นมาหัวกันพี่น้องเลย พี่จี้ให้ไปทางหุ่น
นั่งดีล่ะนั่งดี
นี่แหละนางเออบัดกิน
ไม่ได้
พี่เฮ้ยต่อมาพี่เจ้า
พี่น้องเอ้ย
อันอันนั้นอย่าปนกันเด้อเสียไว้ลวกให้ป้าอยู่
น้ำหมอน้ำเจ้าแล้วมีหมึกไหม
มันบ่มีหมึก
ไว้ลวกทีหลัง
ผมไปนั่งน้ำไม่เดือนพี่ล่ะ
ไปลวกให้ป้ากับเขาอันเออ
นี่บ่
ไปนั่งไม่เดือนไว้
ไปที่ล้างแล้วนะ ต่อมาอีหล่ะ
แซ่บๆน้ำกันทุกคนบานนี้
ต่อมาพออีกของคือสีลวกบ่ได้อะ
กินก่อนอิ่มก่อน
เอากินกิน
กินก่อนอิ่มก่อนนะจ๊ะ
ต่อมาให้กินให้อิ่มเด้อ
อื้อหือ
เออแมน
กินเผื่อกันบ่ได้เนาะของแนวนี่
เผื่อกันบ่ได้
ตัวลวกก็ลวกน้ำเด้อ
เออไปหิวกับลวกมัน กายมาพี่น้องเอ้ยขี่รถมากับแม่น้องเดือนนั่น หอมกลิ่นกระเทียมทองหอมจ้อ
ก็ อาเกน
พัก
เออ
แดงอ่าลงพัก
มาประกวดกระโจ้บ้า
พี่น้องเอ้ย
ทีบแม่
ใหม่ได้น่ะ
ทีบมันใหม่ได้ เขามาเขามา
เฮ้ยซักก็
ไป ต่อมา
ลุงเขามา
บ่นะเอาโลด
เขามาขอเขามา
เดี๋ยวก่อนอันนั้น
เขามานั่งรถพอ
เป็นตากล้องให้แม่น้องเดือนก่อนดอก
อยาก
เอาไป
พี่น้องเอ้ย
กินอะไรกับทีบเอา
ผูกมาดู
เดี๋ยวพอน้องเดือนกินตำลังก็ได้พี่น้องเอ้ย
มากับมาเอามา
เขามาเขามา
ผู้ใหญ่กล้องเด้อผู้ใหญ่เด้อผู้ใหญ่
อืมเป็นโย
อ่ะ <laughs> แล้วก็เรื่อยๆนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะแซ่บ
เอาแต่น้ำมันมันนี่แหละ
โอ้ย
นำกันจวดๆนำกันพี่น้องเอ้ย
ลงไว้หันบัดมันสุกแล้วเขาคีบใส่ให้
เอาดูตัวนี้ ตักมึงดูขีดพอน้ำมัน
อืม
บอกฟันนี่จะจัดการก่อนเลยนี่
ครับตัวนี้ ครับตัวนี้เอา
เออเดี๋ยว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 หูแล้ว
เอาจุ่มลง
เอาทั้งปีเด้อพอน้องเดือนอย่าพลาดทางเมียเลย
เจ้าโอ้ยเนี่ยยากซ้ำ
เอาทางเมียเลย
โอ้นจุ่มจะจุ่มมันบ่ทัน
พี่น้องเอ้ย
ข้าว
แซ่บนำกันพี่น้อง
ผู้ใหญ่กล้อง
ก็กันที่รอดไปนี่แหละ
ห่วย
เอาละ
ผู้ใหญ่ก็ได้
เอาหมักน้ำจิ้มแล้วลูก ห้องให้ลงหนักหนัก ห้องไม่ดีนะ
แซ่บเลย
ลุยลุยลุย
กินญาติพี่น้องกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินรสทุกอย่างท้อง
อ่าสิประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ใจจะอยู่ก็
โอ้ย
ส่วนน้องเดือนกับน้องด้าก็บ่ให้ถือสาเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วก็กราบขอโทษขออภัยเนาะเพิ่นสิดื้อแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย น้องด้าเพิ่นก็มาเห็นรถน้องเพิ่นไปขึ้นรถน้อง
เขามาเขามาเอาให้ผู้เฒ่าก่อน
แซ่บเลย
ได้
อืม
ชวนกันแล้วจะแซ่บเนาะ
เมื่อก่อนน้องม้อยเป็นมันตอนอยู่บันดงนะบ่แซ่บปะนี่
เออน้ำปลา เฮาขาน้ำปลาอะไรอ่ะ
อย่ามาอย่ามาไปอยู่ตรงนั้น
สองเฒ่านี่นั่งเบิ่งก่อน
ลงไปให้สองเถาคนก่อน สองเถาคนบ่ลง
<laughs> ท่าน ท่านประธานเนาะสองสองเฒ่า <laughs> นั่ง
โอ้ย
นั่งเบิ่งลูกหลานกินเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ทุกไปแล้ว
โอ้ยจับไปยังพอ
กุ้งปลอมนี่เนาะ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เอาแป้ง เฮ็ดนี่คือซุปแล้วเนาะ
ลูกหลาย
มาไม่แม่ตัวหน่อย
การกิน หมูกระทะบ้านเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ว่าทุกคนเคย
เครื่องก็สิประมาณนี้แหละแบบเก่าพี่น้องเอ้ยร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิม
ตัวนี้ไหนก่อน เออเอาเต็ม
พักยายอ้อมไปนั่นแหละ
ตอนนี้ไปกินลูกนำแม่ให้แม่ตักให้บ่พาเข้าไปก็ได้
ลวกไปน้ำ อืม
ก็มึงลงจะโดนนะบ่แม่น้องเดือน
พี่น้องเอ้ย
ลองดู ลอง
เข้าใช้พัน
หึ
ใส่ก็ได
เป็นนิ้วเป็นนิ้ว
เฮาก็ใส่
เออไปนั่งกินไก่แม่แหล่พู้นก็ได้ปะ
ใครสีใส่นั่นน่ะ
ลอดกล้องบ่ควันเด้อลูกเด้อก้มนั่งลอดไปลูกลอดไป
เอาสิธนัทคนนะ
ลอดก้มไปนั่นก้มไปนี่
น้ำซุปได้เนาะ
เอาเดือนนะ
อากาศก็เย็น พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ก็สาม สองสามโมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเมื่อเขาบ่ได้หาน้ำซุป
ตัวขาวนะแหละ
น้องด้า น้องด้าซ้ายหมุนพี่น้องเอ้ยหมุนเขาอย่างเดียวพุ่น
เอาทางมาเสิร์ฟเด้อทางมาใกล้
เดือนเอาให้น้องกินน้ำลูก
พุ่นน่ะ
หัวเป็น
โอ้ยแม่น้องเดือนจัดแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาปากจู้เข้าไปในถุงเลยมาจ้ะ
เป็นจังได๋ขอเสียงหน่อยท่านผู้ชมเอ้ย
ไปได้แล้ว
คือเงียบกิ๊บอยู่
เรานอน
ขีบขีบอันนี้บอกเคยขีบเนาะ วัดไปดูดูหญ้าน้ำเด้อ บ่เคยขีบไปถูก
จะมาลายแท้
ไม่ขีบ
เอา
เอาออกไปหมดนะ
ว้ายไปกินเบิร์ดนี่
มา
เขาบ่อยากกินก็ใส่จานมาให้ตากล้องเพิ่นก็ได้นะตัวเป็นผู้อ่ะนะ
จาน มาทำกัน นี่จานนี่เพาะจานนี่เพาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่น
มันมาคุยยังอยู่
หมุนบ่อนอะไร
นี่แหละพี่น้องเอ้ยคนก็สิบ่ลาไปได้ดอกพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
คนใหญ่กับห้าทางเขา
ใส่บ่ นี่พ่อใหญ่อ่ะ
อาไปใส่วะ
จะอุ่นไปร้อยไป
เออคือบ่เห็น
หลัง
เปล่าเอาเฮ็ดนะ
เป็นอะไร
เป็ดเฮ็ดจะเปิดให้ติดโลครับก็เริ่มเลยอ้าววันนี้เพิ่นแถมพี่น้องเลย
แล้วตัวไหนอ่ะ
เพราะว่าเพิ่นอันนั้นแล้วบ่
ยังเฮ็ดนะ
เป็นสียัง เอาขวดนี้เขาคุณก่อน
โอ้ยน้องดากับน้องเดือนก็ญาติกันกินพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องเอ้ยหมูกระทะ
เฮ้ย
เจ้าของหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปได้บ่เฒ่าบัดนี้โล่งบ่บัดนี้
โล่งแรงเลย
เพราะว่าเมาใส่ข้าวตัดนี่เพิ่นว่าปีหน้าสิตัดอีกอยู่บ่พ่อเฒ่า
เจียวเจียว โอ้จนยอมเลยเด้อตัวตัด
บ่อยากไหวปานใดแล้วบ่ เออไว้แต่ตอนตัดพี่น้องเอ้ยตัดนั่นทั้งเกี่ยวทั้งตัดนั่น สองมื้อเนาะถือว่าเบ็ดเสร็จพี่น้องเอ้ย บาดบัดนี้มามัดบัดนี้พี่น้องเอ้ยสามมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
มันมันเอาอยู่เอา
ไหน
อ่อน
ถ้ามีคนหลายๆก็พอตัดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคนบ่หลายก็มันน่ะพี่น้องเอ้ย
เอาเดือนเอาอยู่บ่มัน
มัดยากกว่าเขาเกี่ยว
ตัดผักตัวนี้มันยากกว่ามัด
เนี่ยเฮาก็ว่า
แม่น
อืมเลย
โอ้ยมือกันเนาะ
คันระดับ สี่ห้าคนแหละเออพอมัดอยู่คันดำสองคนผัวเมียน่ะโอ้ย
แม่
ผิดกันแหละ
บวย
ตรงเดียวกันระบาพัน
พี่น้องเอ้ย
ระบาว กินในเบิร์ดแบบใดกัน
เออ
ผมมีขอยกเว้น
สูตรมั่ว
พี่น้องเอ้ย
บุฟเฟ่ อยู่ที่บ้าน
กินอยู่บ้าน
ผู้เดียน
กินอยู่บ้านจังแซ่บพี่น้องเอ้ย ไปกินน้ำลายคน
แม่น
ลูกหลานเลยอ้าย
แม่น
ผู้ที่มาซอยนะ
ได้กินซุผู้ซุคนเนาะ
ผู้ที่มาซอยเป็นตากล้องพี่น้อง
อืม
ผู้บ่ได้มาซอยนี่กินก่อน
พ่อใหญ่ก็หาทางเขาพูด ไปนั่งน้ำซุปจะเด้อพ่อใหญ่เด้อ
เข้าแล้วแหละ เออ
เฮียบ้านเดี๋ยวเพิ่นมักมึกเฮียบ้าน
นั่งลงไปที
โจกเลย่ตินะ
สูงก็เลย
ยังจะเจ็ดเนาะ
ก็หมึกนะ
พูด
นี่ดอก
หืม
อืม
ว่า
พี่น้อง
เป็นระเบิด
แถวเพิ่นบ่ค่อยดีปานใดดอกพ่อใหญ่ก็กินได้แต่น้ำมันมัน
เด้สินอยู่พื้นมันจะเบิดเมื่อไหร่
เอาไงเอาเนี่ยเลยเอาเสร็จมา
ไปแน่
มันก็เสร็จมันข้อแบบนี้
ตัวใหม่เลย
แต่ก่อนบอกว่านะทุกคนเอ้ย อัน
จีบนี่นะไหม
เฮาน่ะบ่คีบน้ำมันไม่ถูกน่ะบ่เป็นเนาะ
โอ้
อืม
คือได้นี่น่ะก็พ่อทุเลาทุเลาอยู่
มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดแม่น้องเดือน
สุดยอด
บอกว่าก็ได้กินแหละแหละลงลุงเพิ่นนั่น
เนาะ กินยามใดแซ่บยามนั้น
ฝากเงินมาช่วง
ขอโทษขออภัย
เกี่ยวข้าวเนาะ
ยามใดแซ่บยามนั้น
กินแล้วเสร็จแล้วนะ
อื
แต่ว่าช่วงนี้ก็
ม
เงียบไปหลายเติบแล้วก็ แม่น้องน้ำมนต์ก็จัดให้ หาสูตรว่าซั่น
อืม
เกี่ยวตัวนี้ผักบ่
แถมเอาเข่าให้อีกคนละสอบ
เกี่ยวตัวนี้บ่
ปีหน้านี่ มันก็สิได้มาอยู่ปีอะไรคะแนวนี้ ปีหน้าเพิ่นก็บ่ได้อยู่ดอกทุกคนเลยแม่น้องน้ำมนต์เพิ่นก็สิไป
ไปไทย
ไปไทยแล้ว
แต่มองเดียวก็แม่น้องเดือนพู้นแหละ สิ่งที่เราถนัดคือเป็นลูกจ้างคนอื่น
บอกควันก็สิไปคือกันทุกคนเลย
เนี่ย
ไปไทยได้ไปเลี้ยงไก่
ฮ้วย
อยู่หน้า
เสียงกะ
พี่น้องเอ้ยเนาะบรรยากาศ
มาพี่น้องเอ้ย ยามเห็ดเห็ดบุมบุมบุม
ป้าจานนี่ก็ยังสวดอยู่พี่น้องเอ้ย
คนไปแล้วบัด
สำหรับคลิปแม่น้องเดือนก็สิได้ลา
ไปแบบภูเขาทุกคนเลย
ท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ใครที่
ตอนกันมาที่พัน
เข้ามาติดตามรับชมก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย มีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้อง
เมื่อใดเห็ด
ช่องแม่น้องเดือนเนาะจะได้ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาไม่เอาหมึกไม่เอา
กราบสบายดี